สวัสดีครับยินดีต้อนรับลูกๆทุกคนนะครับเข้าสู่ห้องเรียน Meepooh กับครูกิตติวัฒน์ครับและในคลิปนี้นะครับจะพาลูกๆไปทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของรูปสระครับนะซึ่งวันนี้จะมีรูปสระมาให้พวกเราได้ดูอยู่ทั้งหมด10ตัวด้วยกันเราจะไปดูกันซิว่าแต่ละรูปสระนั้นจะมีชื่อเรียกว่าอะไรถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยนะครับมาดูข้อแรกกันดีกว่านะข้อแรกหน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้จะเรียกว่าอะไรดีนะนะครับพี่ลิงบอกว่าไม้หน้าใช่ไหมพี่ไก่บอกว่าลากข้างหรือเปล่าพี่งูบอกว่าฝนทองใช่ไหมแล้วพี่เต่าบอกว่าพินทุอิใช่ไม่ใช่เอาลองเลือกดูสิครับ10วินาทีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจะเป็นพี่ลิงพี่ไก่พี่งูหรือว่าพี่เต่าดีนะลองดูครับลองดู10วินาทีเอาหมดเวลาในการเลือกแล้วนะครับเรามาดูซิว่าพี่ลิงจะตอบถูกไหมครับไม้หน้าไม่ใช่นะครับลากข้างล่ะ เยี่ยมยอดมากถูกต้องนะครับใครตอบลากข้างหน้าตาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นลากข้างนั่นเองนะครับฝนทองไม่ใช่พินทุอิไม่ใช่นะครับเอาไปดูตัวที่2กันเลยตัวที่2หน้าตาแบบนี้ละครับเนี่ยเห็นไหมครับหน้าตาแบบนี้มันเรียกว่าอะไรพี่ลิงบอกว่าตีนเหยียดแน่นอนนะครับพี่ไก่บอกว่านฤคหิตแน่ๆนะครับพี่งูบอกว่าฟันหนูแน่ๆนะส่วนพี่เต่าบอกว่าวิสัญชนีแน่นอนเอาละลองเลือกดูสิครับ10วินาทีติ๊กตอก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  จะเป็นอะไรดีนะครับใน4ตัวเลือกนี้นะครับเอาละหมดเวลาในการเลือกแล้วนะครับเอามาดูครับตีนเหยียดใครเลือกตีนเหยียดเอาไม่ถูกนะครับนฤคหิตล่ะก็ไม่ถูกนะครับหนูก็ไม่ถูกนะครับยินดีด้วยสำหรับใครที่ตอบวิสัญชนีนะครับหน้าตาแบบนี้แน่นอนเรียกว่าวิสัญชนีนะเอาต่อไปไปดูตัวที่3กันเลยแล้วหน้าตาแบบนี้ลูกเนี่ยเห็นไหมครับหน้าตาแบบนี้มันเรียกว่าอะไรดีนะพี่ลิงบอกว่าตีนคูแน่ๆพี่ไก่บอกว่าฝนทองถูกต้องแน่แน่นอนแล้วนะส่วนพี่งูบอกว่าพี่นุ้ยแน่นอนนะครับส่วนพี่เต่าบอกว่าไม้ไต่คูแน่นอนเอาลองเลือกดูสิครับ10วินาทีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก จะเป็นอะไรดีนะระหว่างไม้ตีนคูฝนทองนะครับพี่ตุ้ยหรือว่าไม้ไต่คูดีนะเอาหมดเวลาในการเลือกแล้วนะครับมาดูพี่ลิงใครตอบพี่ลิงตีนคูบ้างอ้าวยังไม่ถูกนะครับเสียใจด้วยนะฝนทองก็ยังไม่ใช่นะครับพินทุอีเยี่ยมยอดมากยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับข้อนี้หน้าตาแบบนี้มันเรียกว่าเป็นพินทุอินั่นเองนะครับส่วนไม้ตะคูก็ยังไม่ถูกนะต่อไปตัวที่4กันเลยแล้วหน้าตาแบบนี้ลูกเรียกว่าอะไรนะหน้าตาแบบนี้เรียกว่าอะไรนะ พี่ลิงบอกว่าไม้หน้าแน่นอนนะครับพี่ไก่บอกว่าฟันหนูนะครับพี่งูบอกว่าไม้ผัดนะครับส่วนพี่เต่าบอกว่าน่าจะเป็นลากข้างแน่นอนเอาลองเลือกดูสิครับ10วินาทีพวกเราลองเลือกดูนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม้หน้าฟันหนูไม้ผัดหรือว่าลากข้างดีนะเอาหมดเวลาในการเลือกแล้วเรามาดูกันซิว่านะครับพี่ลิงตอบไม้หน้าถูกไม่ถูก เยี่ยมยอดมากยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ตอบถูกครับเพราะหน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นไม้หน้านั่นเองฟันหนูไม่ใช่ไม้ผัดไม่ใช่ลากข้างก็ไม่ถูกนะครับดังนั้นไปดูข้อที่5กันเลย ที่5เขาบอกว่าหน้าตาแบบนี้ล่ะหน้าตาแบบนี้ล่ะเรียกว่าอะไรดีนะนะครับเรียกว่าอะไรดีนะพี่ลิงบอกว่าไม้ผัดใช่ไหมนะครับพี่ไก่บอกว่าไม้ตะคูแน่นอนนะครับ พี่งูบอกว่าตีนเหยียดแน่ๆนะครับส่วนพี่เต่าบอกว่าตีนคูแน่ๆเอาลองเลือกดูสิครับ10 วินาทีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจะเป็นไม้ผัดดีไม้ตะคูดีตีนเหยียดดีหรือว่าตีนคูดีนะเอาละหมดเวลาในการเลือกแล้วใครตอบไม้ผัดเอามาดูกันเลย โอ้เสียใจด้วยครับไม่ถูกนะครับเอาไม้ตะคูล่ะก็ยังไม่ใช่ตีนเหยียดล่ะก็ยังไม่ถูกยินดีด้วยสำหรับคนที่ตอบตีนคู เยี่ยมยอดหน้าตาแบบนี้เรียกว่าตีนคูนั่นเองนะครับต่อไปตัวที่6ครับ ตัวที่6แล้วหน้าตาแบบนี้ล่ะลูกเป็นอย่างไรนะมันเรียกว่าอะไรดีนะนะครับพี่ลิงบอกว่าฟันหนูสินะครับพี่ไก่บอกว่าตีนเหยียดเชื่อเรานะอะไรเงี้ยนะพี่งูบอกว่าฝนทองแน่ๆนะครับพี่เต่าบอกว่าไม้ผัดแน่นอนนะครับเอาลองเลือกดูครับ10 วินาทีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจะเป็นอะไรดีนะระหว่างฟันหนูตีนเหยียดฝนทองหรือว่าไม้ผัดลองดูสิครับเอาหมดเวลาในการเลือกแล้วนะครับใครตอบฟันหนูเดี๋ยวเรามาดูกันนะเอายังไม่ถูกนะครับเสียใจด้วยตีนเหยียดล่ะเยี่ยมยอดยินดีด้วยสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับ หน้าตาแบบนี้เรียกว่าตีนเหยียดนะครับเอาส่วนฝนทองก็ไม่ใช่ไม้ผัดก็ยังไม่ถูกไปแล้วครับข้อต่อไป ข้อที่7เขาถามว่าหน้าตาแบบนี้ล่ะลูกนะ หน้าตาแบบนี้จะเรียกว่าอะไรดีนะนะครับพี่ลิงบอกว่าไม้หน้าซี่เธออะไรเงี้ยนะส่วนพี่ไก่บอกว่านฤคหิตแน่นอนพี่งูบอกว่าไม้ผัดสินะครับส่วนพี่เต่าบอกว่าไม้แต่คูแน่นอน ลองเลือกดูสิครับ10 วินาทีน่าจะเป็นอะไรดีไม้หน้าดีหรือว่านฤคหิตดีหรือว่าไม้ผัดดีหรือว่าไม้แต่คู่ดีนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาหมดเวลาในการเลือกแล้วแล้วเรามาดูกันซิว่าพี่ลิงจะตอบถูกไหมครับไม้หน้าครับ ไม้หน้าไม่ถูกนะครับเอาใครตอบนฤคหิตครับยังไม่ใช่นะครับใครตอบไม้ผัดเยี่ยมยอดมากยินดีด้วยไม้ผัดหรือว่าไม้หันอากาศนั่นเองนะครับไม้แต่คูยังไม่ถูกนะเอาละต่อไปไปดูข้อที่8กันเลยนะข้อที่8หน้าตาแบบนี้เราลูกนะกลมๆนะแล้วก็เป็นกลมๆแบบนี้มีช่องว่างกลางๆแบบนี้นะพี่ลิงบอกว่านะนฤคหิตสินะครับพี่ไก่บอกว่าฝนหนูแน่ๆนะครับพี่งูบอกว่าฝนทองนะครับพี่เต่าบอกว่าไม้ตะคูแน่นอนน่าจะเป็นอะไรดีนะเอาลองเลือกดูครับ10 วินาทีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันน่าจะเป็นอะไรดีนะระหว่างนฤคหิตและฝนทองฟันหนูหรือว่าไม้ไต่คูดีครับเอาหมดเวลาในการเลือกแล้วนะครับเราลองมาดูกันสิว่าพี่ลิงใครตอบพี่ลิงมาดูสิครับเย้ ยินดีด้วยสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับหน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นนฤคหิตนั่นเองนะครับต่อไปฟันหนูก็ไม่ถูกนะครับฝนทองไม่ใช่ไม้ตะคูก็ไม่ถูกนะไปดูข้อที่9กันเลยนะ ข้อที่9เขาถามว่าอะไรครับนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับขีดเดียวแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้เรียกว่าอะไรเนี่ยพี่ลิงบอกว่าพินทุยซี่นะครับพี่ไก่บอกว่าไม้แต่คูแน่นอนนะครับพี่งูบอกว่าหนูแน่ๆนะครับพี่เต่าว่าฝนทองแน่นอนเอาลองเลือกดูสิครับ10 วินาทีติ๊กตอกติ๊กตอกเอพันพินทุยดีไหมไม้แต่คูดีหรือเปล่าหรือว่าฟันหนูดีหรือว่า ฝนทองดีนะเอาหมดเวลาในการเลือกแล้วเรามาดูสิครับว่า ลิงนะครับพี่ลิงตอบถูกไหมเอาไม่ถูกนะครับเสียใจด้วยนะครับไม่แต่คู่ล่ะก็ยังไม่ใช่นะครับหนูก็ยังไม่ถูกยินดีด้วยสำหรับพี่เต่า นะครับข้อนี้หน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นฝนทองนั่นเองนะครับต่อไปข้อสุดท้ายแล้วหน้าตาแบบนี้นะลูกเมื่อกี้นี่ขีดเดียวแต่ตอนนี้มี2ขีดละนะพี่เลียงบอกว่าลากข้างสินะครับพี่ไก่บอกว่าไม้หน้าสินะครับพี่งูบอกว่าฟันหนูนะครับส่วนพี่เต่าบอกว่าไม้แต่คูแน่นอนเอาเลือกลองเลือกดูสิครับว่าน่าจะเป็นอะไรดีระหว่างลากข้างไม้หน้าฟันหนูหรือไม้แต่คูดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก10 วินาทีครับ หมดเวลาในการเลือกแล้วนะครับเรามาดูซิว่าพี่ลิงนะครับตอบถูกไหมครับ เอาไม่ถูกนะครับไม้หน้าล่ะก็ยังไม่ใช่นะครับหนูเยี่ยมยอดมากยินดีด้วยสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับสองหยิบนี้เรียกว่าฟันหนูนั่นเองนะครับส่วนไม้ตะคุกก็ยังไม่ใช่เอาละครับลูกๆที่รักครับวันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับก็แนะนำในเรื่องของ เครื่องรูปแบบนะครับรูปสระทั้งหมด10รูปสระมาให้พวกเราได้ทบทวนกันนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเราทบทวนเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยเจอกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย